สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้วันนี้เราจะมาทำวุ้น เยลลี่ เลมอนน้ำผึ้งกันนะคะ เริ่มจาก กองเลมอน
เลมอนน้ำผึ้งที่เราชงไว้นะคะ
ใช่
แม่ชงไว้แล้ว
ชงไว้แหละแล้วกองเลย หอมมาก
หอมมากเลยนะคะ
กองเพื่อจะเอาไอ้พวกนี้ออกนะคะ
เอาวางใส่
วางไว้ใส่ตรงนี้
เราจะเอาวุ้นเยลลี่ใส่ลงไปในนี้ แล้วถ้าเซ็ตตัวแล้วเราจะเอามาตั้งไฟกันนะคะ
เราเอาช้อนมาคน
เอาช้อนมาคนนะคะ
วุ้นมันแข็งตัวนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้มันอืด
มันแข็งตัว
ให้มันอืดดีแล้วเราค่อย เอาไปตั้งไฟ
เจลาตินใช่
เป็นผงวุ้นเจลาตินค่ะ
มันจะได้เป็นเยลลี่ถ้าแข็งตัวมันก็จะกลายเป็นดึงดึงเยลลี่
จะดึงดึงเลยใช่ไหมคะ
แบบดึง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 เลย
ค่ะไว้ก่อนเราปล่อยให้มันอืดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นตั้งไฟกันนะคะ
ใช่
พอเซตตัวแล้วนะคะ มันก็จะมีความเป็นแบบวุ้นหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องแปลกใจอะไรไป ก็วุ้นมันก็จะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้อยู่แล้ว เราจะมาตั้งไฟนะคะ ให้เดือด และเราก็จะเอาไปใส่แม่พิมพ์กันเลยค่ะ ระหว่างตั้งไฟนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆ
ตั้งไฟแล้วคอยคนไปตลอดนะคะ จนมันเดือด จนผงวุ้นละลายจนหมดเลยค่ะ พอเดือดผงวุ้นละลายดีแล้วเราก็ยกออกนะคะ แล้วเราก็มาถ่ายใส่ภาชนะสำหรับเทใส่ลงแม่พิมพ์ค่ะ
หยอดนะคะ เสร็จปุ๊บอ่ะ ณิชาก็หยอดเลยค่ะ ค่อยๆนะลูกเดี๋ยวล้น ค่อยๆหยอดเลยค่ะ
แม่หนูกลัวมันหกอะให้แม่ช่วยได้ไหม
ช่วยกัน
น่าจะอร่อยน่าดูเลยนะ
ต้องมีสมาธิจดจ้องนะคะ ไม่งั้นมันหกหมดเลยนะ
ไอร้อนขึ้นเลย
เอาเทอันใหญ่ด้วยเดี๋ยวมัน
อันใหญ่เอา
สองตัวแถวแรกก่อน ครึ่งหนึ่งก่อน พอค่ะ
พอแล้วเดี๋ยวมันฟู
มันไม่ฟูหรอกลูก แถวเดียวก็น่าจะพออีกดอกนึงก็น่าจะพอละ
ไม่พอ
พอแล้วแค่นี้ก็พอลูก
เนี่ยมันไม่เท่ากันอะ
พอแล้วไม่เป็นไรค่ะได้แค่นี้ก็แค่นี้มันแข็งแล้วเห็นไหมคะ
เอามันแข็งแล้วอ่ะ
ปลายเนี่ยมันแข็งมันเซ็ตตัวแล้วค่ะ ลองกินดูสิคะหนูไม่ต้องใส่แล้วค่ะหนูลองชิมได้ค่ะหนูลองชิม เอามาชิมได้ค่ะ
มันกรุบกรุบอ่ะ
มันกรึบๆมันเป็นเยลลี่ค่ะนี่ก้นหม้อมันจะแข็ง
ไม่แข็งแล้ว
ก้นหม้อมันจะแข็งแล้วนะคะ
แม่ที่มันติดตรงนี้มันแข็งอ่ะ
นี่หนูหยิบในหม้อเลยลูกหนูหยิบที่ฝั่งช้อนนี่ เป็นไงคะรสชาติเป็นไงลูก
ดีค่ะ
อร่อยไหมสดชื่นไหม
สดชื่น
เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ทานเย็นๆจะยิ่งสดชื่นค่ะ ได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เสร็จตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาแกะชิมกันเลยค่ะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ แกะกันเลยค่ะ
ดมสิคะหอมไหมคะ
หอมนะคะ
หอมเลมอนใช่ไหมคะ
ใช่หอมกลิ่นเลมอนนี่ เลย ก็ดู
ลองชิมสิคะ
ชิมนะ
เย็นชื่นใจไหมคะ
เสียวฟัน
เย็นเหรอ
แต่ อร่อย
อร่อยเหรอรสชาติเป็นไงอมเปรี้ยว
ใช่อมเปรี้ยวหวานหวานหน่อย
อมเปรี้ยวหวานหวานหอมเลมอนไหมคะ
หอมค่ะ
มาแกะให้แม่ชิมอันสิคะ
เอาสีอะไรคะเอาสีนั่นเลยค่ะแกะใส่มือมาที่หนึ่งอันนะคะ แกะสิคะแกะ นะ นี่ตะเกียบกระโปรงไม่เป็นไรเลย
อืม
เราจะมาลองแกะอันใหญ่ที่มันน้อยที่สุดกันนะคะ
หวานเย็นชื่นใจ
ใช่หวานเย็นชื่นใจเลย อันใหญ่ก็จะมีหน้าตากันเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาลองแกะอันใหญ่กันดูเลยค่ะ อันใหญ่มีหน้าตาแบบนี้น่ารักมากดูดิ
มองไม่เห็นเดี๋ยวคว่ำ
น่ารักมากดูดิน่ารักมาก
โอเคค่ะชิมสิคะ
อันใหญ่ก็จะเหมือนกัน แต่ว่าจะอันใหญ่กว่า
เป็นไงคะ
อร่อยนะ
หนึบหนึบ
มันมีความหนุบๆอมเปรี้ยวอมหวาน น่าลองชิม
เปรี้ยวอมหวาน
ลองชิมแม่ ลองชิมเลย
อร่อยค่ะ
อร่อย
โอเค เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวให้คนในบ้านชิมกันบ้างนะคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทำกันดูด้วยนะคะ